ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เราจะมากำหนด Transition ให้กับสไลด์ของเรา เมื่อเราสร้างสไลด์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะกำหนด Transition ให้กับสไลด์ของเราได้ Transition คืออะไร ก็คือรูปแบบการแสดงสไลด์นะคะ ก็คือการใส่เอฟเฟกต์ระหว่างการเลื่อนสไลด์ไปยังสไลด์ถัดไป ซึ่งจะมีขั้นตอนดังนี้นะคะ เราก็มาสร้างสไลด์ สมมติเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ transition ก็คือเราไปดูที่แท็บ Ribbon เราก็ไปที่เมนู Transition จากนั้นเราก็สามารถที่จะเลือก Transition มีหลากหลายรูปแบบนะคะ สมมุติเราเลือกเป็น Fade อ่ะหน้าแรกเป็น Fade หน้าสองเป็น เป็น Wipe อ่ะหน้าสามเป็น Split อ่ะทีนี้เราก็สามารถพอเราใส่เสร็จแล้วเราสามารถที่จะ Preview ดูตัวอย่าง Transition ที่เราใส่ได้นะคะ เราก็ไปที่ปุ่ม Preview อ่ามันก็จะแสดงตัวอย่างให้เราเห็นนะคะ นอกจากที่เราหลังจากที่เราใส่ Transition เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะกำหนดรายละเอียดให้กับ Transition เพิ่มเติมได้นะคะอ่าเราก็ที่จะเราสามารถที่จะกำหนดรูปแบบ Effect Option เพิ่มเติมได้ก็คือเราก็ไปที่สไลด์ที่เราต้องการใส่นะคะ จากนั้นไปที่ Effect Option อ่าอันนี้ก็สามารถที่จะที่จะเลือก Effect เพิ่มเติมได้นะคะอ่าหน้าที่สองก็มันก็จะขึ้น Effect ให้เราอ่าสามารถที่จะเลือกได้ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถที่จะตั้งค่า Transition ของเราได้ เช่น การตั้งการใส่การแทรกเสียงระหว่างการนำเสนอ Transition อ่าเราก็สามารถใส่เสียงได้นะคะอ่าแล้วก็กำหนดช่วงเวลา duration ของสไลด์ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดการเลื่อนไปยังสไลด์ถัดไปว่าเราจะเอาเมาส์คลิกหรือว่ากำหนดเป็นเวลาว่ากี่นาทีถึงจะไปยังสไลด์ต่อไปนะคะอ่าตรงนี้คือเป็นการกำหนดค่าของ transition นะคะอ่าสมมุติต่อไปเราจะมาลบ transition สมมุติเราไม่เอา transition อ่าไม่เอา transition อ่าของ Face นะคะ เราก็สามารถที่จะลบ transition ออกได้ เราก็ไปที่แท็บ Ribbon เหมือนเดิม แล้วไปที่เมนู Transition จากนั้นไปกดที่ None นะคะอ่า None มันก็จะลบ Transition ที่เราเลือกไปก่อนหน้านี้นะคะ โอเคค่ะ การแทรก Transition ก็มีเท่านี้นะคะ